เอาอีกเอาอีก
ทำไมพวกคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
แล้ววันนี้พวกเขาจะได้กินของอร่อยที่สุดในชีวิต
สงสัยต้องหาเครื่องดื่มหน่อยละมั้งเฮด ขอรองเท้าแกมาสิ
รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
สู้ๆนะจ๊ะ
เอาอีกเอาอีก
เต้เต้มีคนมา
เฮ้ยแก เข้ามานี่สิ แกอยากได้เงินปะ ถ้าแกอยากได้เงินแกก็ทำตามที่ฉันบอก
ทำไมพวกคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
แกไม่มีสิทธิ์ถามถ้าไม่อยากได้เงินก็ออกไป
ออกไปเลยออกไป
แต่ถ้าแกอยากได้เงินเนี่ย แกก็ทำตามที่ฉันบอก เข้าใจไหม
เข้าใจเปล่า
เข้าใจละ ลุกขึ้นก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันชื่อเนย แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ฉันชื่อส้มค่ะ
ค่ะส้ม
สวัสดีครับ วันนี้ได้มีขอทานเพิ่มอีก1คนนะครับเป็น2คนผมรับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอน
แล้ววันนี้พวกเขาจะได้กินของอร่อยที่สุดในชีวิต นี่ครับเรามีแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟราย
ว้าว
ส้ม เดี๋ยวเราต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ในถุงนี้นะ แล้วก็ทำท่าทางให้อร่อยมากๆ มีความสุขที่ได้กินเหมือนไม่เคยกินมาก่อน
แล้วเธอเคยกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
เคยกินสิ แต่พวกนั้นอ่ะเขาไม่สนใจหรอก ถ้าเราไม่ทำตามเขาสั่งเขาจะไม่ให้เงินเรา ทำตามฉันนะ ฉันเคยทำพลาดมาก่อนพวกเขาไม่ให้เงินฉันแม้แต่บาทเดียวเลย
ได้
ทุกคนคะ มาดูขอทานสองคนนี้กินอาหารแบบคนทั่วไปเป็นครั้งแรกหูยน่าสงสารจังเลยใช่ไหมคะ
พวกแกสองคนต้องขอบใจฉันนะ ที่วันเนี้ยไม่ต้องไปคุ้ยขยะหาอาหารกินนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณฮะ
เดี๋ยวก็ติดคอหรอก สงสัยต้องหาเครื่องดื่มหน่อยละมั้ง จะได้คล่องคลอไง เอ๊ะ แต่เราไม่มีแก้วน้ำเลยนี่สิ เฮด ถอดรองเท้าแกมาสิ
ทำไมอ่ะ
บอกให้ถอดก็ถอดดิ ถือไว้ดีๆล่ะ
เฮ้ย แกทำอะไรของแกเนี่ยเต้
ก็ทำเครื่องดื่มค็อกเทลให้สองคนนี้กินนี่สิ
เอาจริงดิ
แกเห็นว่าฉันล้อเล่นหรือไง เอาไป100ถ้าพวกแกดื่มน้ำจากรองเท้าจนหมด
คุณ อย่าดื่มนะมันสกปรก
ฉันรู้นะแต่ว่าฉันอยากได้เงิน
แน่ทุกคนอย่า drama กันนะครับเขาอาสาดื่มเอง พวกเขาแค่ต้องดื่มน้ำหลังอาหาร แค่นั้นเองครับ
แล้วอีกคนล่ะ ทำอีกข้างไหม <laughs>
เฮด เร็วๆดิ
เยอะๆเลย
ชนค่ะ
ไหนบอกผู้ชมหน่อยสิจ้า ว่าอร่อยไหม
อร่อยฮะ
อร่อยค่ะ
เฮด รองเท้าแกเป็นไรเปล่าวะ
ฉันหวังว่ารองเท้าแกจะไม่เป็นไรนะหลังจากโดนปากขอทานสองคนเนี่ย <laughs>
คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากให้เราทำอะไร อันนี้ ตามที่ตกลงกันไว้ เอาไปแบ่งกันนะ ทำไม มองหน้าทำไม คิดเหรอ ฉันใช้เงินพวกแกคนละ100อ่ะ มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะได้เงินนี่ไปอ่ะ เอาละครับทุกคน มาดูกันสิว่าพวกมันสองคนจะทำยังไงเพื่อแย่งชิงเงินนี่ไป
รับไว้เถอะค่ะ
เดี๋ยว มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ แกสองคนต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงเงินนี่กัน ถ้าไม่มีใครทำ ก็ไม่ต้องเอาเงินนี้ไป
ไม่ ฉันไม่ทำ
แกต้องทำ หรือว่าแกไม่อยากได้เงินนี่ล่ะ
ใช่ ฉันอยากได้เงินนี่เพื่อไปรักษาลูก แต่สิ่งที่พวกคุณทำมันเกินไป ให้ฉันทำลายตัวเอง ฉันรับได้ จะหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรี ฉันก็รับได้ แต่คุณจะให้ฉันทำร้ายคนอื่น ฉันทำไม่ได้
โถ โคตรมีคุณธรรมเลยว่ะ งั้นพรุ่งนี้ แกไม่ต้องมาอ้อนวอนขอเงินฉัน ต่อให้แกทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่าง ฉันก็ไม่รับปากนะว่าฉันจะให้เงินแก ฉันจะให้แกคิดอีกที แกจะทำไหม
ฉันว่าเราพอเถอะว่ะ
พออะไรของแก คนกำลังสนุกเลย อุ๊ยเอามานี่ แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ฉันไม่แปลกใจเลยทำไมแกถึงยังจนแบบเนี้ย ลูกแกจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าไม่มีเงินรักษา น่าสมเพชจริงๆ
เดี๋ยวก่อนสิ ฟังฉันหน่อย ฉันมีไอเดียมาเสนอ
ไอเดียอะไรของแกให้ไอ้ขอทาน
ก็ไม่เชิงว่าเป็นไอเดียหรอกนะ แค่เกมเล่นกันสนุกสนุกอะเราสองคนผลัดกันถามคนละ3คำถาม ถ้าฉันตอบคำถามนายถูก นายต้องให้ฉันคำถามละ100 บาท แต่ถ้านายตอบคำถามฉันถูก ฉันจะทำตามทุกอย่างตามที่นายสั่ง
แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่แกสั่งด้วยล่ะ
เฮ้ยเต้ คนดูเกือบถึงหมื่นแล้วอะ
10,000 คนเลยเหรอ โห ไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ งั้นก็ได้ มาเริ่มกันเลย คำถามข้อที่1ร้านระแวกเนี้ย ร้านไหนแพงที่สุด
มายโพนี่ คิทเช่น
ที่พวกแกตอบถูกอ่ะ เพราะว่าพวกแกไม่มีปัญญาไปกินใช่ไหมล่ะ
ใช่
คำถามข้อที่2สร้อยเส้นเนี้ย ของแบรนด์อะไร
สร้อยเส้นเนี้ยเป็นคอลเลกชันของ มายโพนี่ Star ราคาก็ประมาณ 42,000 บาท
โหเขารู้ได้ไงเนี่ย
มีคนมาดูเรื่อยๆเลยว่ะ นี่เราจะดังเพราะพวกมันแล้วนะเนี่ย
ยังเหลืออีกหนึ่งคำถามนี่คำถามสุดท้ายอะ
ถังน้ำมันของเทสลารุ่นโมเดล X จุน้ำมันได้กี่ลิตร
ไม่มี เพราะเทสลาไม่มีถังน้ำมัน
ทีเนี้ยถึงตาแกแล้ว
คำถามแรกง่ายๆเลยนะประชากรกี่เปอร์เซ็นต์ที่ชีวิตล้มเหลวจนต้องไปใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน
10% มั้ง
ผิด 80% ของประชากรทั้งหมดที่ล้มเหลวและต้องลงเอยด้วยการไปใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน เพราะว่าชีวิตล้มละลาย ล้มเหลวไม่เหลืออะไรเลย คำถามข้อที่2คนไร้บ้าน หรือที่พวกคุณเรียกว่าขอทาน มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จบปริญญาตรี
ไม่มี
ผิด คำตอบคือ 50%
นี่แกกำลังจะบอกว่าผู้ขอทานข้างถนนเนี่ยมีการศึกษาเกือบทั้งหมดเลยเหรอ
เนย คุณบอกพวกเขาสิว่าคุณจบอะไรมา
รัฐศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์ ชัดไหม คำถามสุดท้าย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าให้ฉันเดานะ แกก็ไม่ใช่ไอ้ขอทาน ที่ชีวิตล้มเหลวที่ต้องมาขอเงินฉันนี่ไง
ไม่ใช่ คุณตอบผิด
พี่ นี่พวกแก รู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไงวะ
ฉันก็ไม่รู้
นี่มันเรื่องอะไรกันอะหมายความว่ายังไงอะ
ก็น้องชายของฉันกับเพื่อนของเขาสิคะกำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่ ฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนแบบนี้นะใช่ไหมเต้ อ๋อ เดี๋ยวแกเต็มไปอยู่โรงเรียนประจำได้เลยนะ ส่วนพวกเธอ ฉันจะแจ้งผู้ปกครองพวกเธอว่าทำอะไรกันไว้บ้าง
อย่านะคะ ขอร้องเถอะอย่าบอกพ่อแม่พวกเราเลยนะคะ หนูขอโทษค่ะ ต่อไป พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แน่นอน พวกเธอจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีก และคงไม่มีใครอยากโดนพวกเธอทำแบบนี้ด้วย
พี่ ผมอธิบายเรื่องนี้ได้นะ
คุณเนยคะ ฉันเป็นพี่สาวของเต้ค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันละอายใจมาก แต่พวกเขาต้องได้รับโทษในสิ่งที่พวกเขาทำแน่นอนค่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ฉันอยากช่วยคุณเรื่องค่ารักษาพยาบาลลูกนะคะ แทนคำขอโทษจากฉัน
จริงเหรอคะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงเลยอะ
ถ้าคุณอยากขอบคุณฉันอะ พรุ่งนี้คุณมาหาฉันที่บริษัทนะคะ แล้วบอกฉันว่าอยากทำอะไร ฉันจะช่วยคุณทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ